สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาตุ๋นไก่ ก่อนอื่นเราก็จะใส่กระดูกไปด้วยนะคะ เพื่อเขา รสชาติเขาจะได้นั่น ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะกำลังน้ำเดือดๆโอเคเลย เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมไป2กลีบค่ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ แครอทไปเลยค่ะ เขาจะได้สุกพร้อมกันกับไก่ค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่แครอทไปด้วยนะคะ ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นค่ะต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นก็ลดไฟปานกลางค่ะเราให้เขาตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีจ้า จากนั้นเราก็จะเติมพริกไทยไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆพริกไทยขาวจ้ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ผงคนอร์ไปหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบผงนัวใส่ผงนัวไปเลยค่ะ ถ้าคนชอบเผ็ดนะคะก็ ซอยพริกใส่ไปได้ค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ ไก่เขาสุกอีกหน่อยนึงนะคะ จากนั้นดิฉันจะใส่วุ้นเส้นไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่วุ้นเส้นไปด้วยค่ะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปเลยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ท้ายสุดเราก็จะใส่ใบตองโอไปเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ ตุ๋นไก่บ้านของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ